อย่าเพิ่งประคบปวดถ้าคุณยังไม่รู้เทคนิคนี้ครับ ประคบร้อนและประคบเย็นนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ใช้อย่างไร แบบไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ เรามาดูกันครับว่าการประคบเย็นนะครับใช้เมื่อไหร่ดีนะครับ การประคบเย็นนะฮะเหมาะกับการประคบบริเวณที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อกระดูกต่างๆกำเริบนะครับ เช่นโรคเกาต์นะครับรูมาตอยด์พวกข้อเสื่อมนะครับ อาจจะมีการเส้นเอ็นพลิกอักเสบอย่างนี้ก็ประคบเย็นได้นะครับ เช่นเล่นกีฬานะครับ อุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้ครับสามารถประคบเย็นได้ ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกนะครับ เพราะว่าความเย็นนะฮะมีประโยชน์คือทำให้หลอดเลือดนะครับ เกิดการหดตัวนะฮะทำให้เลือดที่ออกภายในนั้นก็จะน้อยลงนะครับ สามารถลดอาการปวดบวมแบบกระทันหันได้ดีมากนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการปวดใหม่ๆนะครับ ให้เรานึกถึงการประคบเย็นไว้ก่อนนะครับ วิธีการประคบเย็นนะครับ มี สองสาม วิธีนะครับ คือหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อเจลเย็นแบบสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปตามร้านขายยานะครับ มาใช้นะครับ วิธีสองคือใช้น้ำแข็งนะครับ หรือน้ำเย็นเนี่ยแหละฮะ วิธีวิธีการนะครับ ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยแหละฮะ ใส่น้ำแข็งลงไปในถุงนะครับ แล้วเติมน้ำนะครับ ก็สามารถใช้ประคบได้แล้วนะครับ ในกรณีที่หาเจลเย็นหรือหาอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ใช้น้ำเย็นก็ได้นะครับ ที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับนะครับนำมาใส่ถุงแล้วก็ใช้ประคบบริเวณที่ปวดอักเสบใหม่ๆเนี่ยครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อครั้งนะครับ ก็จะสามารถลดอาการปวดแบบเฉียบพลันได้ดี ส่วนการประคบร้อนนะครับ เราสามารถใช้ในอาการปวดตอนไหนได้บ้างนะครับ การประคบร้อนนะครับ ข้อดีคือจะทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าหลอดเลือดนะครับ ที่มีการหดเกร็งตัวจากภาวะการปวดแบบเรื้อรังมานานนะครับ จะเกิดการขยายตัวนะครับ การขยายตัวจะเกิดทำจะเกิดปฏิกิริยาทำให้เลือดเนี่ยแหละครับ เข้าไปซ่อมแซมนะครับ บริเวณนั้นได้ดี จะลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อและอาการปวดได้ดีนะครับ กล้ามเนื้อของเราจะหย่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดเรื้อรัง เช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพกนะครับ ที่แบบปวดเป็นๆในหาย และไม่มีอาการบวมแดงร้อนนะครับ สามารถใช้วิธีการประคบร้อนได้นะครับ วิธีการประคบร้อนนะครับ ก็ใช้ง่ายสุดเลยครับ คือกระเป๋าน้ำร้อนนะครับ ที่มีขายตามร้านทั่วไปครับ จะเป็นลักษณะเหมือนซองหนังนะครับ ก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทลงไปนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าน้ำร้อนแบบสำเร็จรูปนะครับ ที่ใช้การเสียบไฟฟ้านะครับ ก่อนใช้ก็คือเติมน้ำลงไปภายในครับ เสียบไฟนะครับ เมื่อเกิดความร้อนน้ำเดือดก็จะเกิดการตัดไฟก็สามารถนำมาประคบได้นะครับ สาม จะเป็นลูกประคบสมุนไพรนะครับ ซึ่งตัวของลูกประคบเนี่ยครับที่เป็นสมุนไพรข้อดีคือจะมีตัวยานะครับที่อยู่ในลูกประคบนะครับ จะเป็นกลุ่มที่ลดอาการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ช่วยกระจายเลือดกระจายลมนะครับ ลดอาการปวดนะครับ ลูกประคบจะต้องใช้วิธีการนึ่งนะครับ นึ่งใน กระทะไฟฟ้าก็ได้ครับ ที่มีความร้อนนะครับ เมื่อเกิดความร้อนขึ้นมาก็นำมาประคบบริเวณที่ปวด แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกประคบนี่เมื่อนำออกมาจากหม้อที่นึ่งใหม่ๆ จะมีความร้อนที่สูงมากนะครับ อาจจะต้องใช้ผ้าบางๆนะครับรองก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ประคบ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ร้อนมากนะครับ ข้อควรระวังที่สำคัญนะครับของการประคบร้อนนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับเป็นโรคเบาหวานหรือมีอาการชานะครับ ผิวหนังของเขาครับ ความรู้สึก อะไรต่างๆเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับ ถ้าเราประคบด้วยความร้อนที่สูงหรือนานเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ผิว นะครับเกิดการไหม้หรือการแสบ หรือมีการลอกนะครับ เพราะว่าความร้อนเป็นความร้อนที่มากเกินไปนะครับ ดังนั้นควรที่จะระวังนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การประคบเย็นนะครับ เหมาะสำหรับอาการปวดแบบเฉียบพลันนะครับ ที่มีอาการปวดบวมแดงร้อน นะฮะ ปวดใหม่ๆ อุบัติเหตุใหม่ๆ ใช้วิธีการประคบเย็นนะครับ หนึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ส่วนการประคบร้อนนะครับ ใช้ประคบเมื่อมีอาการปวดแบบเรื้อรังนะครับ เป็นเป็นในหายและไม่มีอาการบวมแดงร้อน สามารถใช้วิธีการประคบร้อนได้ครับ และนี่คือเทคนิคและสิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อนเลือกใช้วิธีการประคบครับ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆแบบนี้นะครับ หมอจะมี วิดีโอที่เป็นเคล็ดลับความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือการใช้ยานะครับ ออกมาอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถกดติดตามหมอที่เพจเพจนี้นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดหมอโยธินได้นะครับ ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ออกมาจะมี ข้อความแจ้งเตือนให้คุณได้รับชมก่อนใครครับ